สุดท้ายก็ชื่อโซโรบิมนะครับ แปดกิโลบวกบวกนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ เมื่อได้แล้วเราก็จะได้รับตะกั่วใส่เพื่อดึงดูดบอสนะครับ นี่ครับตัวตะกั่วตัวตะกั่วต้นไม้สองต้นนั้นไว้นะครับ นี่ครับมาดูกันว่าตัวนี้จะใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับใช่เลยครับ แปดจุดศูนย์หนึ่งห้า กิโลกรัม เขาเอาแปดกิโลบวกบวกก็ได้พอดีเลยนะครับ นี่ครับโซลิบิมนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยบางคนสมิธเลยนะครับ ดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่บ่อ Marron River นะครับ บ่อ Bolivia นะครับ บ่อเลเวลหกสิบสามเนาะ เรามาทำภารกิจล่า monster กันดีกว่านะครับ การล่า monster เราก็จะตามล่าปลาห้าชนิดนะครับห้าตัว ก็ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นพาสวิสเกอร์สนะครับ สี่จุดห้า กิโลบวกบวกนะครับ ตัวที่สองก็กิลเดสนะครับ สี่สิบห้า กิโลบวกนะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็เลสเทลนะครับ สี่สิบห้า บวกเหมือนกัน ตัวที่สี่ก็ลิฟซาวนะครับ เจ็ดจุดห้า กิโลบวกบวกนะครับ ตัวสุดท้ายของเรา จะเป็นตัวที่หายากนะครับ ผมจะเหลือตัวสุดท้ายไว้ให้ทุกคนดูนะครับ เราจะไปฟาร์มกันตรงไหนนะครับ ตัวสุดท้ายก็ชื่อโซโรบิมนะครับ แปดกิโลบวกบวกนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เมื่อได้แล้วเราก็จะได้รับตะกั่วใส่เพื่อดึงดูดบอสนะครับ นี่ครับตัวตะกั่วตะกั่วอยู่ข้างล่างนี่ครับ พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ นี่นะครับเมื่อเข้ามาเราอยู่ที่เกาะกลางนะครับ เราเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ แล้วก็เดินลงไป เดินลงไปลึกอยู่นะครับ นี่นะครับมาถึงไม้ของเรา เรามองตรงข้ามนะเห็นต้นไม้สองต้นนั้นไหมครับ นั่นนะครับ เรามองเล็งตรงนั้นไว้เลยนะครับ เราจะมาฟาร์มปลาตัวนี้ให้เล็งต้นไม้สองต้นนั้นไว้นะครับ นี่ครับ มาดูกันว่าตัวนี้จะใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับใช่เลยครับ แปดจุดศูนย์หนึ่งห้า กิโลกรัม เขาเอา แปด กิโลบวกบวกก็ได้พอดีเลยนะครับ นี่ครับโซลิบิมนะครับ โซลิบิมแคชฟิสนะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ นี่ครับตะกั่วนะครับ เราก็ นำไปใส่เลยนะครับ ตะกั่วตัวนี้มันจะดึงดูดบอสได้มากขึ้นนะครับ เราก็ไปรับภารกิจนะครับ แล้วก็นำไปใส่แล้วผมจะพาทุกคนไปนะครับ เรานั่งเรือไปนะครับ ปลาตัวใหญ่นั่งเรือตกจะได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาถึงสุดประมาณนี้นะครับ นี่คือเหยื่อล่า monster ของเรานะครับ เราจะตกอยู่หัวมุมนี้นะครับ จะมีเสียงนะครับ เป็นเสียงร้องไห้ของปลานะครับ เพราะว่าผมไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วเขาเขียนว่าปลาดุกร้องไห้นะครับ ชื่อ monster ของเขาครับ Wailing Catfish นะครับ นี่เสียงเขาร้อง เสียงร้องดังมากเลยนะครับ ทีแรกนึกว่าเสียงฟ้าร้องนะครับ ไปไปมามานี่คือเสียงปลาดุกนะครับ ใช่ไหม ไปเราไป แบบรวดเร็วกันเลยครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ ว่า Wailing Catfish จะเป็นตัวอย่างไรนะครับ ทุกคนอยากดูอยากเห็นกันแล้วครับ อืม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  มาสิครับมาสิมาสิมาสิอืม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  เมื่อ สงสัยจะหมดแรงนะครับเพราะเราเห็นแผงหลังเขาแล้วนะครับ ดูว่าแผงหลังสีแดงเลยครับ นี่ครับได้แล้วครับ Wailing Catfish นะครับ Wailing Catfish นะครับ แปดสิบเจ็ดโอ้โหแปดสิบเจ็ดกิโล ยังไม่ถึงร้อยเลยตัวเบ้อเร่อเลยบางคนสมิธเลยนะครับ ดูครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ เราก็ เอายากพอสมควรนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว มันจะมีเสียงของ เจ้าบอสนี้ร้องนะครับถ้าไม่มีเสียงคงไม่ใช่นะครับเราก็ข้ามวันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมาดูหมาย Boss กันนะครับ นี่นะครับจะอยู่ตรงมุมแหลมๆนี่ครับ เกาะกลางเราขี่ออกมานิดเดียวนะครับ นี่ครับจะอยู่ตรงมุมพอดีเลยครับ เดี๋ยวเอาตรงเรานี่นะ เป็นหมายที่เราตกได้เมื่อกี้นะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ หากเพื่อนๆท่านไหนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ผมขอลาทุกคนด้วยคำว่าขอบพระคุณครับ